ถูกจังหวะ
อุ้ยสวยเว้ยปากกานี้
สวยสวย
สวยไหมอาจารย์
ซื้อไว้สักอัน
จ้าสาธุจ้า
อุ้ยใส่เคส
โอ้โห
ข้างล่างหลัง
เลยเหรอ เรา
ข้างในเนาะ
ข้างใน
พี่เรียนแบบว่ะ
เรียนแบบบ้างนะ เรียนแบบบ้างนะ มี
ตอนแรกจะให้เซ็นข้างนอกไม่ได้ละ
มี มีอันนี้นี่ตรงนี้เลย
อาจารย์ผมลืมเคสไปไว้ข้างนอกมันจะหลุด
อ่า ฮะ
ไว้ข้างนอกมันจะหลุด
ไม่รู้
ของใครอ่ะ
พี่เรียนแบบ
เอาเปลี่ยนกระเป๋าเหรอ
เปลี่ยนกระเป๋าอันนี้ผมซื้อมาใหม่นะอาจารย์
อืม
เออหลังนี้แหละ
อาจารย์เล่นเคสเลยนะ
โอ้โห
อันนี้เผื่อเราเปลี่ยน
มันไม่เลอะเทอะใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ เปิดร้านใน TikTok
ไม่ติดว่ะ
ไม่ติดเหรออาจารย์
เออมันลื่น ก็เอาอะไรชู่เช็ด
อาจารย์ให้ของผมครับ
เช็ดก่อน
เคส
อันนี้มันเหมือนมันลื่นไป
มันกลับกล้องไงนะพี่ เผื่ออยากให้กลับกล้อง
ไม่ผมเอาสติ๊กเกอร์มาแปะกันเลย
เออสติกเกอร์ก็ได้
มันลื่น มันเขียนไม่ได้มันลื่น
ออกไหม
เฮ้ยนี่ไงกระเป๋าอาจารย์
เฮ้ยให้อาจารย์เจอหมดทุกอันเลยให้อาจารย์เซ็นหมดทุกอัน
มันลื่นใช่
แล้วขอบคุณครับอาจารย์
สวยอะ
อาจารย์ผมขอด้วยได้ไหม
สีมันสวยจังเลย มันสวยจังเลย
สวัสดีครับทุกคนครับ
ก่อนอาจารย์บวชแล้วเซ็นได้ เผื่อเปลี่ยนเคสไงอาจารย์
เอา
อาจารย์ขอบคุณครับ
จ้าสาธุจ้า
นี่อันนี้กระเป๋าตังค์
นี่ให้เขาดูนะ
เอานี่แล้วอาจารย์
อันนี้กระเป๋าตังค์นี่ ไม่มีขายนะครับใบนี้นะครับทุกคน
เอาอันนี้อาจารย์ ได้
จะเอากันทุกอันเลยเนี่ย
เอาครับเรียนแบบ
เอาคุณเมย์เหรอ
เออพอเราเป็นปากกาทองมันสวยดีเว้ย
สวยครับ
สวยครับอาจารย์ คุณเมย์ต้องซ่อมไหมก็เอาไปอีกอันไหมหรือว่าไม่ต้องเอาแค่นั้น เอาเผื่อดีกว่าครับอาจารย์
เอาอะไร
เผื่อ เอากะปิ
มันเหมือนต้องเป็นกระดาษมันๆหน่อยอะเนาะมันถึงจะแบบมันถึงจะเลื่อม
ใช่มันถึงจะเคลือบแต่ถ้าอย่างนี้มันไม่ได้แต่ถ้าแบบว่า
มันมีเลื่อมไหมคุณเมย์ มีสีน้ำเงิน
แบบปกคุณเมย์นะสวยเลยเอ้ยสีเหลืองๆของคุณเมย์นะสวยเลยครับอาจารย์
เอ อแต่ว่าของคุณเมย์ไอตัวสีเหลืองกระดาษไปสแกนได้นี่แล้วก็ crop เอาเฉพาะตัวลายเซ็นได้แล้วนี่ถ้างั้นก็ได้แล้ว ใช่ไหม
ไม่กำลังคิดอยู่ไงว่าถ้าเป็นสีขาวแล้วก็สี เป็นแบบหมึกดำด้วยอ่ะเดี๋ยวจะลองเอามาเทียบกันดู
อ๋อมาแม่หมึกดำกระเป๋าอยู่ไหนอะ กระเป๋าปากกา อยู่นี่ มีหมึกดำอยู่ที่อาจารย์มีอยู่
ขาย3,000
มันจำไม่สวย ไม่สวยไม่สวยแบบนี้ครับ
อืม
ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
คุณเมย์อาจารย์ว่าน่าจะต้องไป crop ไป die cut เอาเขาเรียกว่าอะไรนะ Photoshop เอาเฉพาะตัวอักษร
อันนี้ไม่รู้ว่าสี
มันดึงออกมาได้เฉพาะลายเซ็นอย่างเดียวได้เป็นลายเซ็นลอยๆเลย
แต่คือถ้าเป็นสีดำอ่ะมันจะชัดแบบลอย ก็เลยแบบ
แต่ว่าถ้าเป็นสีทองอาจารย์ว่าเอาลงอะไรก็น่าจะขึ้นถ้าเป็นกระดาษขาวก็ขึ้นเนี่ยถ้าจะลงขาวเงี้ยมันจะขึ้นถ้าขาวเงาอย่างนี้นะ ขาวเงาจะขึ้น เนี่ยเราลองป้ายที่มีพลาสติกอ่ะ
อันนี้สีดำ
อันนี้จะเขียนลงพลาสติกใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อมีอีกป่ะวะพลาสติก
เขียนซ้ำก็ได้ครับอาจารย์สองลายเซ็น
อ๋อนั้นเราเขียนในกระดาษ
ใช่ครับ
บนพลาสติกมียัง
ยังไม่มีครับ
อ๋อของเราอ่ะของเราแบบพลาสติกมีไหม ของเราป้ายมีไหม อาจารย์ขออันนั้นเลยได้ไหมขอทั้งแบบทั้งอันเลยอ่ะ สวัสดีจ้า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 
โอ้อาจารย์ขอบพระคุณมาก
เอาซอง
มาละถือก่อนถือก่อนมอบให้อาจารย์
อ๋อขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
อาจารย์คะ Merry Christmas ค่ะ
โอ้สาธุสาธุ Merry Christmas วันนี้เลยนะ
ใช่คืนนี้ Christmas Eve ค่ะ
อ๋อขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อาจารย์ อีลูกสาวนี่นะคะ
อ่า
เธอถ่ายคลิปเลย ปลูกบ้านสร้างบ้าน
อ่า อ๋อนี่ลูกสาว
ใช่ค่ะ
ที่ผมเล่าให้ฟัง
อ๋อ
แล้วตอนนี้มันมาให้สินแสมาดูมันที่บ้าน
อ๋อ อ่า
และปรากฏว่า สินแสบอกว่าต้องให้เอาเท้าเนี่ย ยื่นออกไปที่
หน้าบ้าน
หน้าบ้านแล้วมันไปเปิด Google มันบอกว่าคนตายเท่านั้นนะที่จะยื่นไปหน้าบ้าน
อ่า
อาจารย์ช่วยอบรมสั่งสอนหน่อย
เนี่ย ว่าเดี๋ยวนะ
มา
แล้วเขา
เอาไปยืนตรงนี้ลูก
เนี่ยค่ะอันเนี้ยหัวเตียงแล้วเท้ายื่นออกหน้าบ้านนะคะ
นี่อ่ะ เนี่ยอาจารย์ช่วยล้างสมองมันหน่อย
แล้ว
เอามันเลย
แล้วทำไมนะ
เอามันเลย
ของเราทำไมนะ
ก็คือหัวเตียงไปทางนี้เท้าออกหน้าบ้านแล้วหนูดันมา
นี่ไง
search Google ว่าหันเท้าออกหน้าบ้านเขาบอกว่ามันเป็นคนแบบคนตายออกนอกบ้าน
คนตายนอน นี่
แล้วมึงจะไม่ตายเหรอชาติเนี้ยกูอยากรู้แค่เนี้ยชีวิตมึงไม่ตายเหรอกูถามจริงมันก็ตายด้วยกันทุกคนเท่านั้นน่ะ
ใช่ เอามัน เอามัน
มึงจะไปยื่นอะไรมันจะใช้ชีวิตให้มันสะดวกให้มันสบายไม่ต้องไปกังวลกับอะไร
ใช่ไหมใช่ไหม
เอาสบายเป็นว่าเอาบ้านเราเราต้องเป็นคนเลือกเองอย่าไปฟังคนอื่น
เห็นไหม
เอาที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขอยู่และสบายบ้านไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตบ้านไม่มีผลต่อความรวยความจนบ้านมีผลอย่างเดียวคืออยู่แล้วเป็นสุข
เออ เออนี่ไง
ต้องเป็นอย่างนั้นเราเป็นสุขคนนะคนใครเป็นคนสุขเราเป็นคนสุขไม่ใช่ไปเอาความเชื่อของคนอื่นมาเป็นความสุขของเราเราไปเชื่อตามเขาแล้วบอกว่านี่แหละความสุขของฉันไม่ใช่สิมันต้องเป็นความสุขจากฉันจากความเชื่อของฉันเอง
นี่ นี่
ไม่ใช่ไปเอาความเห็นคนอื่นมาเป็นความเห็นของคนในบ้านอย่างนี้ไม่ได้นะ
เป็นไง
เราทำบ้านตามความพอใจของเราพอใจแบบไหนทำแบบนั้นไม่กระเทือนอะไรรับประกัน
งั้นก็เอาขาออกหน้าบ้าน
จะดูจะออกจะเอาเข้า
เอาออกได้เลย
อ่ะเอาออกได้เลยเห็นไหมงั้นโบไม่ต้องเปลี่ยนทิศทาง
ตามใจ
ไม่ต้องเปลี่ยนทิศทิศไม่มีผลต่อการนอน
แล้วเสียตังค์
เห็นไหม
ไม่มีมันไปคิดกันเองว่าทิศนี้คนตายฝรั่งมันนอนกันทุกทิศทุกทางเวลาเอากันกูไม่เห็นเลือกทิศเลย
ว้ายตายแล้ว
ที่เวลานอนจะมาเลือกทิศ
ด้วย มันสำคัญเรื่องนอนเนี่ยใครมากกว่าไหมอาจารย์
นั่นแหละนอนกับใครมันมีความสุขนั่นแหละคนนั้นแหละดีที่สุด
ใช่ไหมเออนั่นแหละมีความสุข หาได้ยัง ให้อาจารย์ช่วยหาได้ไหม อาจารย์ช่วยหา
<laughs> หาเรื่องอีกนะ
ไม่งั้นโบไม่ต้องไปแก้แล้ว
ไม่ต้องแก้อะไร
ไม่ต้องแก้ บ้านมันจะเสร็จแล้ว
เพราะโบเสียตังค์ไป50,000 ละค่าดูอ่ะ
นั่นเอาไปเนี่ยโง่เห็นไหมเนี่ยโง่เห็นไหม
เห็นไหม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 อาจารย์
50,000เราไม่ต้องไปเสียเอาเงิน50,000ไปทำอย่างอื่นเถอะ
ไม่มีอะไรตบแล้วกระบาลไม่มีเลยกระโถนเก็บไปแล้วเหรอคะ
<laughs> ก็โถยเก็บใส่รถไปแล้วอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตบกระบาลมันหน่อยไปอาจารย์
ไม่
ตบหน่อย
นี่มาให้โดนด่า
มาเพื่อด่าโดยเฉพาะเนี่ย
อาจารย์ โขกหัวมันที
ฟาดสักทีมันเนี่ย
มาฟาดกันหน่อยฟาดกันหน่อยจริงๆอาจารย์
ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปซีเรียสอย่าไปเสียเงินกับเรื่องพวกนี้
เห็นไหม
คนทุกคนเราไปดูตัวอย่างอีสิงโตนาเนียเนี่ย66 ล้านน่ะสุดท้ายต้องมานั่งฟ้องร้องกันโดนสินแสหลอก
ใช่
เห็นไหมน่ะ
อีสิงโต
สินแสดีก็มีนะที่ออกรายการโหนกระแสไงที่จะไปออกรายการโหนกระแส
ใช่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 
66 ล้าน
ใช่
โดนไปอ่ะโดนสินแสหลอกกันน่ะ
เออรู้แล้ว
รู้จักใช่ไหม
นั่นแหละที่ดังๆกันน่ะ
อีนี่ก็โดนสินแสจะไป50,000
ที่ไปซื้อฮวงจุ้ย
นั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละอีนี่
ที่ไปทำแซกีอ่ะ
ใช่
ห่วงซุยคนเป็นน่ะ
ทำบ้านคือแบบไปซื้อบ้านแยกไงคะก็อยากทำมันดีไปเลยเลยเอามาดู
นั่นแหละ
ทำดีต้องดีภายใต้ของความเห็นของเรา
ถูกต้อง
เพราะมันบ้านเราไม่ใช่ไปแสดงความเห็นของคนเป็นสินแสมันไม่ใช่บ้านมันนะมันไม่ได้มาอยู่กับเราเราเป็นคนอยู่บ้านเราไม่ใช่มันเป็นคนอยู่กับเรา
เออ เออ 30 นาทีอาจารย์50,000 มันโดน
นั่นน่ะ
มันโง่ไหม
<laughs> แต่เข้าใจได้พอเวลามันมีความเห็นผิดอ่ะคนเรามันเคยมีความเห็นผิดไงมันก็จะเป็นได้เพราะฉะนั้นตอนนี้มีความเห็นถูกต้องไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตเชื่ออาจารย์
ค่ะ
โอ้
อะไรอยู่แม่
อาจารย์ไลฟ์อยู่เหรอ
ไหลอยู่ไหลอยู่
วายตายแล้ว ตายแล้ว FC จะถล่มใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ถล่ม
เหรอ
อาจารย์ก็ด่าแบบนี้อยู่แล้วในไลฟ์สดจะไปกลัวอะไร
อาจ แล้วมันมีแบบคนที่มาฝากบอกอาจารย์มันมีนะผู้หญิงกลุ่มหนึ่งมันบอกว่าช่วยทำไงสกัดไม่ให้อาจารย์เบียร์ไปบวชนี่มันบาปไหมคะ
บาปสิ
เห็นไหม
สกัดให้อาจารย์ไม่ได้ไปบวชบาปสิ
อย่าไปไม่ใช่
มัน
ก็บอก
เอ่ย
ขวางธรรมอ่ะ
มันบอกว่าช่วยทำไงสกัดไม่ให้อาจารย์ไปบวชทำไง
<laughs> ใครพูด
บาปใช่ไหมฮะมีแม่โอมีแม่โอแม่โอบอก
มีอ๋อ ก็วันนี้ไงมีคนมาบอกอาจารย์บอกว่าเนี่ยตอนนี้กำลังเป็นที่ถกเถียงกันมากเลยว่าควรให้อาจารย์ไปบวชหรือไม่ควรให้อาจารย์ไปบวชอาจารย์ให้เขาโหวตกันดีไหมอาจารย์บอกว่ามึงจะให้โหวตทำไมสิทธิ์การตัดสินใจอยู่ที่กูไม่ใช่พวกมึง
เออนั่นสิเออนั่นสิ
กูจะบวชไม่บวชอยู่ที่กูไม่อยู่ที่พวกมึง
สารแหน่
แต่ละแน่เห็นไหมแต่ละแน่กันเห็นไหม
นี่ เห็นไหมเจอแล้วเจอแล้ว
เอาทำไมวันนั้นอยู่หน้าเวทีไม่ถาม
ก็จะถามวันนั้นแล้วไง
วันนั้นนะเขายื่นมาให้ไม่เอาอย่าเอาให้ฉันไม่เอาไม่เอาทำไมวันนี้ถึงกล้าถาม
วันนี้ฉันกล้าสิฉันกล้าสิอ๋อพี่แท็กพี่แท็กสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ๋อเนาะโอเคเดี๋ยวมอบให้อาจารย์หน่อยนะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ได้มาถ่ายรูปถ่ายรูป
อาจารย์เดี๋ยวถ้าขึ้นบ้านใหม่เชิญได้ไหมคะ
ได
ไปเสว้นาทำแบบนี้
ได้ก็หาคนมาสิเดี๋ยวอาจารย์ไป
เออมา
หาคนมาฟังเดี๋ยวอาจารย์ไปบรรยายให้
นะเนอะมาถ่าย
ไม่ต้องซีเรียสเรื่องอะไรเลยอาจารย์ซีเรียสเรื่องเดียวคือคนฟังมีไหม
มีต้องมีเยอะต้องมีเยอะ
มีเยอะเลยไปเลยได้
ไม่เอาหนูไม่เอาออก
เดินออกมา
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไลฟ์สด
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวอาจไปยืนใกล้ๆอาจารย์
คราวนี้ถ่ายรูป เอาวางตรงนี้นี่มาฝั่งนี้ก็ได้นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
แล้วอันเอาไปยืนข้างนู้นเอาไปโบไปยืนข้างนู้นเดี๋ยว
ไม่ผมหันกล้องทางนู้น
ทางไหนคะไม่ได้ไลฟ์แล้วนะ
ไม่ได้ไลฟ์แล้ว
ไม่หันหน้าทาง
หันกล้องออกไปแล้ว
เดี๋ยว FC จะมาถล่มพวกเรา
ไม่ถล่มไม่ถล่ม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอย่าไปสกัดกั้นอาจารย์อาจารย์จะไปบวชต้องส่งเสริมถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องเลยอนุโมทนานี่ใช้ได้
เห็นไหมเห็นไหมเอานะ มาเอาถ่ายนะลูก
บี้ตรงมุมนี้ฉันจะได้ไม่อ้วน
โอ้ยอีนี่เห็นไหมกลัวจังเลยเห็นไหมอาจารย์ เอากระโถนอาจารย์มาถือหน่อยได้ไหม
ไหนไปไหนละ
เนี่ยมาทำคอนเทนต์หน่อย
กระโถนอยู่ไหนละอ๋อนี่นี่
นี่ไงนี่นี่ นี่มามอบอย่างนี้มอบอาจารย์
นี่กระโถน
ไม่จับกระโถนอาจารย์แล้ว
อาจารย์แล้วถวายปัจจัยให้ค่าลงค่ารถไม่ได้เลย
ไม่ได้อาจารย์รับทุกอย่างเข้ากองกลางหมด
นั่นสิเข้ากองกลาง
เข้ากองกลางได้แต่ให้โอนเข้าบัญชี
เอาเข้ากัน เหรอ
โอนเข้าบัญชีมันจะได้ตรวจสอบได้
อันนั้นไม่รู้
ถ้าว่ารับเป็นเงินสดมันตรวจสอบยาก
เอาทำไมมันเป็นเสน่หาของเราเอง
ได้แต่ว่าโอนเข้ากองกลางไปเลยดีกว่า
ไม่โอนอ่ะ
ไม่โอน
ถนัด
ได้ไม่โอนก็ให้ไว้กับหมีก็ได้แต่แจ้งยอดไว้ว่าเป็นเหมือนแบบรับเป็นเหมือนค่าบรรยายอย่างเงี้ย
ให้พี่หมีพี่หมี ไม่เป็นไร ไม่ใช่ค่าบรรยายวันนี้แม่จะให้เป็น
รับเป็นเหมือนค่าบรรยาย ใช่นั่นแหละรับเหมือนค่าบรรยายถ้าไม่เป็นค่าบรรยายเดี๋ยวจะรับไม่ได้
เอามา พี่หมีมอบให้อาจารย์ นะเป็นค่าใช้จ่ายทั่วๆไปนะ
ก็เอาเข้ากองกลางเหมือนเดิมอนุโมทนาจ้ะอนุโมทนาอนุโมทนา
นะคะ นะ
อาหารแมว
ถ่ายหน่อย
อาหารแมวเอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
<laughs> มา
โอ้ยดีใจใกล้บ้านมากเลยอาจารย์
ดูใส่เสื้อ
อันนี้ของแท้ด้วยนะ
ใช่
อาจารย์ดูรู้เหรอครับ
รู้ดิ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เห็นไหม
หนึ่งสองสาม
ขาเถอะมาฉันถ่าย
อีกทีเดี๋ยวอีกท่าหนึ่ง
เอาพี่ป๋องเข้าไป
อ๋อ
ท่าหนึ่ง
เอาต้องปิดไฟต้องปิดไฟ
เอ้าไฟปิดซะแล้ว ขอแค่กระโถนขอแค่กระโถนหน่อย
อ๋อ
ไฟให้
ขอแค่กระโถน
บอกช่วยถ่ายค่าไฟ ไม่เอาฟาดเหรออาจารย์ต้องฟาดหัว
หนึ่งสอง
เอาทำท่าดีกว่าฮะ
อ่ามา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่รูปหนึ่งรูปหนึ่ง
เออเออพอแล้ว
เอาฟาดพี่ป๋องฟาด
พี่บอกมาเข้าไป
พี่ป๋อง
อาจารย์จะได้พัก
คนนี้ มาฟาดฟาดหน่อยที่ฟาดหน่อยเดี๋ยว
อ่าอ่า
เอาดีๆ
อ่า
เอา
เห็นหน้าเห็นหน้าเห็นหน้า
สวยสวย
อ่า
หนึ่งสองสาม
อ่าอ่า
อาจารย์ก็มีเวอร์ชั่นเดียวอย่างนี้เลยเนาะตึง
อ่ะ
เออ
มาก
ขอฟาดด้วย
อ่าฟาดด้วยอ่าอ่า
หนึ่งสองโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้าสาธุจ้า
มาถ่าย
มามามา
อาจารย์อย่าลืมนะเนี่ยแม่แตนนะแม่น้องโบนะ
จ้าจำได้ละ
อาจารย์แจกอะไรเหรอคะ
ไม่อันนี้มันนี่บัตรสตาฟเขา
อ๋อนี่ก็จะแจกแบบของที่ระลึก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์ลองเขียนดูพลาสติกดู
มา
มา
โบยืนดีๆยืนดีๆทำท่าดีๆหน่อยมา
หนูข้างนี้สวยกว่า
โอ้อีนี่
อ้าวข้างนี้ขนาด
อาจารย์
แม่ไปนู่น
พี่มาข้างนี้
มันยึดติดอะไรของมันวะเนี่ย
แม่ไปนี่
แม่แตน
มา พี่ป๋อง
ไป
เอามา
ไปดาราอะไร
อาจารย์โดนผู้หญิงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
อาจารย์จะได้พัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสาธุจ้าอนุโมทนานะ
นะคะ
โอ้สามานะคิดถึง
อนุโมทนาอนุโมทนา
เนื้ออาจารย์แล้วเราจะได้เจอกันวันไหนวันเททองเราจะไปทำนะ
ฮะ 29อาทิตย์นี้ วันอาทิตย์นี้แล้วเดี๋ยวก็ได้เจอแล้ว
แม่กลับมาได้พอดี
นะกลับมาเนาะ
ไปไหนล่ะ
ไปพัทยา
พัทยา
กลับมาทันนะไปนะไปเถอะ
อ๋อ
งั้นหนูหันหัวเตียงทางเดิม
เอาอีกแล้ว
ทางเดิมหันเลยเอาที่สบาย
เอามันเลยสำคัญอยู่ว่ามันจะหาใครมานอนด้วย
เออหันทางไหนก็ได้ขอแค่สบายเอาสบายเป็นหลัก
อาจารย์มันยังไม่มีผัว แต่อาจารย์ไม่รับหาผัวใช่ไหมคะ
ไม่รับหาผัว อย่าหาเรื่องเลย
โอ้โหไป เดี๋ยวรอแม่อ้วนมาเดี๋ยว
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
รอแม่อ้วนมาแล้วก็ให้แม่อ้วน ไปหาอาจารย์
เออก็ไม่ได้เจอกันสักทีนะแม่อ้วนเนี่ย
อาจารย์ไม่พูดเลยฝากแม่อ้วนหน่อยเหรอ
ฝากไปแล้วไงวันนั้นด่าเขาไปแล้วไงเอาไปลงช่องอยู่เปล่า
เอาโหเอาไปเลยเอาอีกทีได้ไหมบอกแม่ตอนนี้อยู่โอมานอย่าหาผัวมาก
เอามา